วิธีเป็นผู้ที่มีอิสรภาพทางการเงิน ข้อ 1 วิธีที่ง่ายที่สุดในการมีอิสรภาพทางการเงินก็คือ การพัฒนานิสัยการออมเพียง 10-20% ของรายได้ตลอดชีวิตของคุณ ข้อ 2 หากคุณเริ่มต้นจากการมีหนี้สิน ให้ออมรายได้เพียง 1% และอีก 99% นำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และจงนำ 1% ที่เก็บไว้ไปผ่อนใช้หนี้ของคุณ ข้อ 3 เมื่อการใช้ชีวิตปกติของคุณเริ่มสะดวกสบายประมาณ 99% จงเพิ่มอัตราการออมให้เป็น 2% จากรายได้ทั้งหมด จากนั้นจึงค่อยๆขยับเป็น 3% 5% 10% ในที่สุด เมื่อคุณออมเงินแล้วให้เริ่มผ่อนใช้หนี้จนกระทั่งมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาและง่ายสำหรับคุณ ข้อ 4 ภายใน 1 ปีโดยประมาณ คุณจะค่อนข้างมีความสะดวกสบายในการนำเงินเดือนไปออมทรัพย์ หรือว่าลงทุนราวๆ 80-90% หากคุณทำเช่นนี้ไปตลอด คุณจะกลายเป็นเศรษฐีได้ในที่สุด ข้อ 5 เศรษฐีที่รวยด้วยตัวเอง พัฒนาพฤติกรรมความเป็นอยู่ในวิถีของพวกเขา กุญแจสู่ความสำเร็จด้านการเงินขั้นพื้นฐานก็คือ ใช้เงินให้น้อยกว่าที่คุณหาได้ และนำเงินไปลงทุนด้วยความระวังและรอบคอบ กฎเหล็กด้านการเงิน 2 ข้อสำหรับการประสบความสำเร็จในธุรกิจก็คือ กฎเหล็กข้อที่ 1 อย่าเสียเงินโดยใช่เหตุ หากคุณคิดว่าคุณรับได้กับการสูญเสียเงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้น การคิดเช่นนั้นจะทำให้คุณสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก กฎเหล็กข้อที่ 2 เมื่อหาทางออกไม่เจอ จงกลับไปที่กฎข้อแรก อย่าเสียเงินโดยใช่เหตุ มันดีกว่าหากคุณเนี่ยเลือกเก็บเงินไว้ในกระเป๋าหรือว่าบัญชีธนาคารมากกว่านำไปผลาญเล่น และหลายคนพัฒนาทักษะพิเศษในด้านเฉพาะ ผลที่ได้ก็คือพวกเขาหาเงินจากด้านนั้นๆได้เป็นจำนวนมาก แต่หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยกลับเริ่มพัฒนาสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พวกเขาทึกทักว่าหากพวกเขามีทักษะในการหาเงินในด้านนั้น พวกเขาก็จะต้องมีทักษะในการหาเงินในด้านอื่นเช่นเดียวกัน ยังไงก็ตาม มันจะต้องใช้เวลาราว 5-7 ปี ในการทำงานอย่างหนักและประสบการณ์ และข้อผิดพลาดอีกมากมายที่คุณจะต้องเรียนรู้ในการหาเงินจากด้านนั้น เพราะว่าโลกนี้ไม่มีทางลัด จงอย่าเสียเงินโดยใช่เหตุ มาพูดถึงการลงทุนในตลาดหุ้นครับ ข้อ 1 เศรษฐีที่รวยด้วยตัวเองส่วนใหญ่จะไม่ทำเงินจากตลาดหุ้น พวกเขาจะเก็บเงินไว้ในตลาดหุ้นแทน และบริหารอย่างรอบคอบ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน ที่มีเป้าหมายอันดับหนึ่งเป็นลูกค้า ที่ถือคติว่าจะไม่เสียเงินโดยใช่เหตุ ข้อ 2 80% ของผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดหุ้น แม้จะมีประสบการณ์มาหลายปี แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นได้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตาม แม้ว่าจะมีการศึกษาอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ตาม พวกเขาก็ยังคงเสียเงินอยู่ดี ข้อ 3 เศรษฐีที่รวยด้วยตัวเองจะเก็บเงินไว้ในตลาดหุ้นเพียงชั่วคราว และมักจะเป็นหุ้นที่ปลอดภัย มั่นคง และมีมูลค่า พวกเขาใช้เวลาเฉลี่ยไม่เกิน 6 นาทีต่อวันสำหรับการตรวจสอบการลงทุนของพวกเขา ข้อ 4 เมื่อไม่นานมานี้วอร์เรน บัฟเฟตต์ผู้ที่มีสินทรัพย์จำนวน 87 พันล้านดอลลาร์ได้เขียนไว้ว่าไม่มีสิ่งใดมีค่ามากไปกว่าการซื้อตลาดหุ้นในวันนี้ ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปมาก ข้อ 5 การเทรดหุ้นไม่ใช่การเพิ่มมูลค่าในการเทรดหุ้น เมื่อสิ้นสุดวันจะมีบางคนที่ได้กำไร แล้วก็จะมีบางคนขาดทุนเสมอ ทุกๆการซื้อขายจะมีการตัดราคาเสมอ เมื่อใดมีกำไร เมื่อนั้นมีขาดทุน และวิธีเดียวที่คุณจะสามารถได้รับและบรรลุซึ่งความมั่งคั่งทางการเงิน ก็คือจงเพิ่มมูลค่าในทางใดทางหนึ่ง แต่ไม่ใช่การเทรดหุ้น ข้อ 6 หากคุณไม่ได้มีแผนที่จะลงทุนในตลาดหุ้น การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในกองทุนรวมดัชนี กองทุนเหล่านี้จะติดตามตลาดหุ้น ทำงานได้ดีกว่าในแทบทุกอย่าง มากกว่ากองทุนรวมใดๆ และมีมูลค่าการซื้อกิจการและการขายที่ต่ำมาก ส่วนต่อไปจะพูดถึงการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ข้อ 1 การถือกรรมสิทธิ์อสังหาริมทรัพย์ที่สามารถทำเงินได้ นับเป็นแหล่งที่มาของความมั่งคั่งร่ำรวย ข้อ 2 มันเป็นไปได้ หากคุณจะซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยไม่ต้องมีเงินดาวน์ แต่คุณจะต้องมีผู้ที่ถูกกระตุ้นการซื้อได้อย่างง่าย ผู้ที่ร้อนรนใจ อยากจะขายและไม่รู้เลยว่าทรัพย์สินที่เขาครองอยู่นั้นมีค่ามากเท่าไหร่ ข้อ 3 ผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์ในหัวข้อ ลงทุนโดยไม่ใช้เงินดาวน์จะบอกว่าให้คุณดูอสังหาริมทรัพย์ 100 แห่งก่อน จึงจะพบ 10 แห่ง ที่คุณสามารถยื่นข้อเสนอซื้อได้ จาก 10 แห่งนี้คุณจะอาจซื้อได้เพียงแค่1แห่งเท่านั้น ดังนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือน ในการหาบ้านที่คุณสามารถซื้อได้โดยไร้เงินดาวน์ ข้อ 4 แม้ว่าคุณจะสามารถซื้อบ้านโดยไร้เงินดาวน์แต่คุณยังคงต้องจ่ายค่าธรรมเนียมธนาคาร ค่าจำนองบ้าน ค่าธรรมเนียมในการปิดธุรกรรม ค่าธรรมเนียมทางกฎหมาย ค่ากรรมสิทธิ์ และค่าใช้จ่ายแอบแฝงต่างๆ เมื่อคุณซื้อบ้านโดยไร้เงินดาวน์คุณจะต้องจ่ายเงินสดล่วงหน้าสำหรับการยกระดับ ปรับปรุงบ้าน การจัดแต่งสวน การซ่อมแซม และค่าโฆษณาในการหาผู้เช่า หากคุณไม่สามารถหาผู้เช่าได้ทันที คุณจะต้องควักกระเป๋าจ่ายค่าดำเนินการรายเดือน และค่าจำนองบ้านด้วยตัวเอง จนกว่าคุณเนี่ยจะหาผู้เช่าได้ ข้อที่ 5 วิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั้น เรียกว่า ซื้อไปซ่อมไป มันคือการหาบ้านที่ผุพัง ซื้อบ้านในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด จากนั้นจึงเข้าไปซ่อมแซมทีละเล็กทีละน้อย ในทุกๆวันหยุด แล้วจึงปล่อยเช่า หรือว่าขายมันเพื่อเก็งกำไร ข้อ 6 หนทางแรกที่คุณจะซื้อและซ่อมบ้านอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือว่าเป็นปี หนทางที่ 2 คุณจะเริ่มใช้เวลาน้อยลง และเมื่อผ่านไป 2-3 ปี คุณจะสามารถซื้อ ซ่อม และปล่อยขายได้ในเวลาเพียง 4-6 เดือนต่อปีเท่านั้น โดยสามารถทำกำไรในแต่ละครั้งด้วยความเสี่ยงเพียงน้อยนิด หรือว่าไร้ความเสี่ยง ข้อ 7 คุณสามารถเพิ่มมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ โดยทำให้มันน่าสนใจ เพื่อที่คุณจะได้ปล่อยเช่าในราคาที่สูงมากขึ้น ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าตลาด หรือว่าอาจจะขายมันเพื่อทำกำไร ข้อ 8 กุญแจสู่ความสำเร็จในอสังหาริมทรัพย์สำหรับคุณก็คือ การคิดระยะยาว อย่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ด้วยความคิดที่ว่าคุณจะสามารถพลิกฟื้นมัน และทำกำไรจากมันได้อย่างรวดเร็ว ให้คุณใช้เวลาคิดก่อนที่จะซื้อมัน และครั้งแรกอย่างน้อย 5-10 ปี คุณอาจสามารถซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ และทำกำไรได้อย่างรวดเร็ว บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ แต่อย่ามองหาเงินง่ายๆจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เพราะนี่จะเป็นสูตรตายตัวของการเสียเงินอย่างแน่นอนครับ ข้อ 9 กุญแจสู่ความสำเร็จในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ จงเรียนรู้ทุกรายละเอียดเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ทั้งผังเมือง เพื่อนบ้าน เศรษฐกิจชุมชน เรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียน ศูนย์การค้า และถนนทุกเส้นในย่านนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวยโอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ